โห โอ้โห สี่สิบบาทพี่น้อง รอซาวเช็คครับพี่น้อง รู้สึกหิวเข่าครับ ก็เลยไปเจอร้านกับข้าวข้างทาง เขาขายเป็นห่อเป็นอย่างเป็นอย่างเป็นกับ เบิ่งพี่น้องว้าวที่โอ้โห โอ้โห สี่สิบบาทพี่น้อง วันนี้ผมได้ทั้งอะไรหมูกระเทียม แล้วก็กะเพราอะไรนะกะเพราไอ้นั่น หอยแมงภู่ แล้วก็มีผัดเครื่องใน อือหือ อือหืออร่อย อร่อย ระหว่างรอซาวเช็ค ผมแอบกินข้าวก่อน หิวไม่ต้องเลย ข้าวเช้ายังไม่ทันได้กิน ข้าวเช้ามื้อแรกตอน ห้าโมงแลงห้าโมงเย็น อืม เนาะ ร้านอยู่ตรง หลังตลาดอู่ทองอมตะนครชลบุรีครับ ใครผ่านมาแถวนี้ อุดหนุนได้ครับกับข้าวอร่อย นะทีแรกเมื่อกี้ไปนึกว่ามันสิบแซ่บพี่น้อง พอกินแค่นั้นแหละ แซ่บ แล้วเยอะอีกต่างหากเนี่ย ทั้งหมดนี่คือสี่สิบบาท กินหมดนี่ก็ กินหมดนี่ครับ ตอนเย็นไม่ต้องพูดถึงพี่น้องอิ่มเรียบร้อย เยอะเยอะอ๋อ ขออนุญาตกินก่อนครับนะขออนุญาตกินก่อนหิว อันนี้รองท้อง เผ็ดจี๊ดจ๊าด <coughs> รสชาติจัดจ้านใช้ได้ครับ สี่สิบบาท ข้าวสามอย่าง ดีเมื่อกี้ไข่ดาวหมด ถ้าไข่ดาวไม่หมดก็เอาไข่ดาวอีก